ฟู อันนี้เราจะเล่นเกมROBLOXกันนะฟู ตอนนี้ต้องรอไปโหลดก่อน เย้ ผ่านมากี่ปีแล้วที่เราจะไม่ได้เล่นด่านนี้ ลดเสียงแป๊บหนึ่ง ขอลดเสียงหน่อยนะจ๊ะ พร้อมไป วู้ เอ๋ อาจารย์บอก อาจารย์บะ อาจารย์บะ อาจารย์โบ คิดว่าหนูจะเติม อาจิมอาจำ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 โบอาจิบะอาจบะ อ้า มันเสียงดวงเลยเนี่ยถ้างั้นก็ใช้ชิก ใช่ดิ นี่ไม่ได้เราต้องกระโดดสีชมพู โอเคสีชมพูเชื่อได้ เป็นไงสลับสี อะไรแบบนี้ ไงสลับสีอย่างเท่ อ๋อ มันกระโดดสีแดงได้ไหมอ๋อได้ เออ อ๋อ เราต้องไปถึงนู้นเหรอ เออ แล้วคิดว่า เราจะเติมไม่เติมดีกว่ามั้ง อันเหลี่ยมเจอะ โต ติ โต ตะ ตะ ตะเบะตะบะตะบะ ตะบะ ตะบี ตะบอย ตะไบ ห้ามโดนเลเซอร์เสียบตูด อาจารย์โบ อาจารย์บะ อาจารย์บะอาจารย์โบอาจารย์โบอาจารย์บะ อ้า สเลด มั้ง อาจารย์โบ โอเค อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์โบอาจารย์บะอาจารย์บะอาจารย์โบอาจารย์โบอาจารย์บะอาจารย์บะ ไป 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 จุดเริ่มต้นคือตรงนู้นและเรามาถึงตรงนี้และเราต้องข้ามมากี่ด่านเนี่ย ถ้านับจากแล้วก็1 2 3กี่ด่านก็ไม่รู้ ไปไป ไป ไป ไปไป ตุ๊บสปะ ไป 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 ไปไปไป ตะกี้ดับดับดับเยส บอมปีมปีมฮอลิตสิปาดีสิบดีสิบดีสิบดี เพลงมันเลงเพลงเพราะมากเลยเนาะ อย่าบอกนะว่าเรากำลังย้อนกลับหรือว่าไปข้างหน้าเนี่ย เออ อะ อะ ไอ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  ออน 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 ออนตะกี้จับจับโอ้ยเสียด เหยียบสีส้มได้เหรอ เออเหยียบสีส้มได้เธอก็ได้ จะทำให้ดูเลย เออ โอ้ยอีกยาวไกล อีกยาวไกล เหมือนเราเคยเล่นไปแล้วเลยฮะ ไม่หรอกมั้ง น่าจะอันซ้ำกันแหละ มั้ง ไป ไป เราจะผ่านไปด้วยกัน เอ้ย ได้โปรด คุณต้องการซื้อสิ่งนี้ไหม ใช้ได้ โบสถ์แม่ละแม่ละขอบคุณ แม่ละขอบคุณ หนูไม่เอาหรอก อ้าย Holy Skibidi Toilet อ๋อ ชึบ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ